สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในแมป หนีฆาตกร
ว้ายเราอยู่ในแบบหนีฆาตกรนะคะทุกคน
นี่อันนี้คือมันเรียกว่าอะไรนะ
แมวแคท
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
เราจะหนียังไงให้รอดพ้นจากฆาตกรเพราะว่าฆาตกรนี้จะมาเวลากลางคืนนะทุกคน
นี่ไงฆาตกร
ใช่แล้วเราต้องหลบนะพี่ดีเราต้องอุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่เช้าแล้วเช้าแล้วฆาตกรจะไม่มีใช่ไหมคะคุณเขา
เธอรีบขึ้นมา ได้มามีเจ้าตัวอีกได้โยเหมือนกัน
ใช่แล้วเขาต้องหลบให้ได้นะเราจะดูว่าเราจะหลบได้กี่วันนะกลางวันกลางคืนนะทุกคน
เดียว
นี่เอ้ยจะกลางคืนอีกแล้วตรงนี้ไม่น่ารอดนะทำไมมันเล็กอย่างนี้
เนี่ยไม่เป็นไรเรียกฆาตกร
เฮ้ย เสียงอะไร
เสียงปืนค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
หลังคาทะลุได้เหรอ
เสียงอะไรทุกคน
จะ ปืนนะ
เสียงเขายิงปืนเหรอเฮ้ยใครมีปืนอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีสนามเด็กเล่นด้วยเราจะไปหลบที่ไหนดีพี่ดี สนามไม่น่ารอดจากฆาตกรนะพี่ดี
พี่นายหรือว่าพี่นายหนูรอดแล้วพี่นายตายแล้วทีนึงถ้าเราไม่รอดอ่ะ
เฮ้ย น่าจะไม่รอด
หนูรีบวิ่งสุดพลังแล้วเนี่ย
เราขึ้นบันไดไปเลยพี่ดีไปเลย เราไปหลบในบ้านดีกว่าเพราะบ้านหลังนี้สูงโอ้โหเพื่อนเยอะมากเลยนะทุกคน
อ้าว
เอ๊ะขึ้นไปอีกดีไหม
เอ๊ะคิดถึง
เราสามารถขึ้นไปได้อีกนะเนี่ยเอาเราขึ้นไปอีกเลยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะค่ำแล้วเนี่ย ใช่แล้วทุกคนนี่แหละเดี๋ยวเราจะหลบกัน
นี่เงิน
ใช่แล้วหลบไปด้วยเราก็จะเก็บตังค์ไปด้วยอุ้ยฆาตกรจะมาแล้วนะอุ้ยมาแล้วทุกคนดีอย่าลงไปนะ
โอ้
เฮ้ยมีกุญแจเมื่อกี้มันมีเห็นกุญแจ
ย
นี่ไง
แต่เราไม่สามารถเอาได้
อ๋อ เป็น Robux เหรอ
เราต้องลองเราจะลองลงไปดู
มีพรมก็ Robux เอ้ยลงไม่ได้นะ
เราต้องลองทัด
ดีอย่าลงมันน่ากลัวนะเขาขึ้นกันมาหมดแล้ว
เฮ้ย
เราต้องรีบหนีแล้ว
ดูข้างบน
เราจะหลบข้างบนไหนดีเอ้ยเช้าแล้วเรารอดแล้วคืนวันที่หนึ่งเรารอดแล้วนะทุกคน นี่แสดงว่าหลบที่นี่ปลอดภัยแล้วหลบที่นี่ปลอดภัยไหมคืออะไรอ่ะตรงนั้นน่ะ
นี่ หนูไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำตกนะทุกคนกลางวันเราสามารถมาเล่นได้นะไม่มีอะไร
แต่ว่ามันน่ากลัวแปลกๆ
น่ากลัวว้ายมืดแล้ว เร็วๆนี่
นั่นเฮฟมามีพี่น่าดูใจเฮฟ
ตรงนี้ไม่น่ารอดนะพี่ดีรอดเหรอเฮ้ยเราจะหลบอยู่ตรงนี้กันจริงๆเหรอตรงนี้เดินไปได้ไหมอ่ะเฮ้ย
มันไม่ตัวตีหน้าตาตายาวอ่ะมันเป็นไงเฮฟ
เราต้องอยู่ด้วยความเงียบนะทุกคนเข้าไปตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ซอกหลืบตรงนี้ไม่ได้เลย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน
มันมีมาตัวยาวอยู่ดาวโบดนะ
เฮ้ยเราต้องเงียบๆนะ เดี๋ยวฆาตกรได้ยินนะทุกคน อุ๊ยมีคนมาหลบกับเราด้วยเช้าแล้วรีบออกไปเลยพี่ดี
เช้าแล้ว อุ้ยไม่น่าเชื่อเลย
เมื่อกี้เราหลบอยู่สระน้ำนะทุกคนปลอดภัยด้วยนะ
อุ้ยโอ้
แล้วเราจะหลบตรงไหนอีก เฮ้ยค่ำอีกแล้วพี่ดีหลบนี่เหรอ หลบในบ่อน้ำ
911, what's your emergency?
เฮ้ย ไม่น่าได้นะพี่ดี
ได้อยู่ได้อยู่ต้องคิดว่ามันได้ค่ะมันถึงจะได้
ไม่ได้ทำไมไม่ไปหลบที่บ้านได้เหรอได้เหรอ เฮ้ยทุกคนนี่ไงมาแล้วเนี่ยเห็นไฟแล้ว
นะโมไว้ก่อนนะโมไว้ก่อนแบบนี้
เฮ้ยทุกคน
ฆาตกรโดนหนีเฉย
อยู่นิ่งๆดิเฮ้ยทำไมมาใกล้เราหรือเปล่า
น้องนาย
น้องนายล่อมันไปหน่อย วิ่งดีไหมพี่ดี
ถ้าไม่นึกก็ไม่รอดอยู่ดีเนี่ย
เหรอเอาเราอยู่นี่ก่อน
เขาอาจจะนึกว่าเราเป็นรูปปั้นก็ได้
เฮ้ยน้องนายวิ่งไปวิ่งมาน้องนายมาหลบที่สระน้ำกับพี่ดีไหม
หนูไม่กลัวว่ามันจะฆ่าหนู
เอาเหรอโอ้น้องนายไม่กลัวเลยเนี่ย เฮ้ยเช้าแล้วรีบไปขึ้นบ้านเลย
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยแบบนี้เราต้อง
ตอนนี้เราหลบอยู่ที่เราผ่าน3ด่านแล้วนะเราหลบอยู่ที่บ่อน้ำก็สำเร็จนะทุกคน แสดงว่าห้ามวิ่งถ้าวิ่งแล้วจะตุยเมื่อกี้พี่นายตุยไหม
ไม่ครับ
เอาเหรอ วิ่งข้ามอีกแล้วพี่ดีเอาใต้ถุนไหมใต้ถุ
ใช
นสนามเด็กเล่นหลบข้างล่างพี่ดีเข้าไปได้ไหมนี่แหละ
่
น่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
ผมไป
เฮ้ยยังไม่ข้ามยังไม่ข้ามไปแอบที่อื่น
ไม่น่า ไปแอบ ในสไลเดอร์
แอบสไลเดอร์มันมีกลัวสไลเดอร์ลงไปเลยนะสิเรื่องของเรื่องจะได้หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแอบในสไลเดอร์ดูนะว่ามันได้หรือเปล่าอุ้ยทำไมลงมาอย่างนี้ล่ะ
ทำไงอะ
เฮ้ยมันไม่ได้พี่ดี
เอาไงอะเอาไงอะ
เอาไงก็ขึ้นบ้านสิพี่ดี
เราต้องวิ่งสุดชีวิตค่ะตอนนี้
เราจะวิ่งขึ้นบ้านนะรอบนี้เราไม่รู้ว่าเราจะหลบตรงไหนนะทุกคน
น้องนายอยู่กับพี่ไหม
มีที่ใหม่ๆให้เราหลบไหมอะ
ไม่อยู่ สระน้ำไหม
สนามน่าจะไม่ร้อนนะ
ส่วนใหญ่ไม่เห็นนะสระน้ำ
ดำน้ำได้ไหมเนี่ย
น้องนายสระ ฮะ
เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้คือหนูรีบวิ่งแล้ว
อ๋อนี่ไง7 6 5ขึ้นไปเลยจ้า นี่เอ๊ะเอ๊ะเอาหัวขึ้นไม่ได้อุ้ยทำแล้ว เร็วๆอุ้ยอย่าร้องจี้ตกใจโมะเลยอันนี้แหละเอาคือเธอฉันขึ้นด้วยเออนี่แหละนี่แหละปลอดภัยปลอดภัย
เราต้องเก็บเงินเพื่อไปซื้อของเลยนะคะ
หลบอยู่นี่ เอาหลบอยู่นี่แหละ เฮ้ยอันนี้อะไรรอยเท้าเฮ้ยมีเลือดด้วยทุกคนเฮ้ยมีมีดเฮ้ยเอามีดได้ไหมพี่ดี
มันไม่ได้
เอาได้ไหมเฮ้ยแสดงว่าเขาขึ้นข้างบนนี้ได้นะพี่ดี
อันนี้เราจะมาสุ่มไม่ค่ะเขาไม่สามารถขึ้นได้ค่ะฮะ
เอาแล้วหลบไหนเนี่ยเอาทำไมเขามีตัวคุ้มกันกันเต็มไปหมดเลยพี่ดี
คือเขาตายไปแล้วแล้วเขาก็มาอยู่ตรงนี้บอกว่ามันขึ้นได้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นได้หรอ
บ้านแบบนี้
อุ้ยหลบไหนเนี่ยเอาเหยียบหัวกันไปแล้วทุกคน
เธอฉันจะขึ้นบนบ้านเธอไม่ให้ฉันขึ้น
ขึ้นไม่ได้
ได้ เห็นไหมเธอฉันตกเลย
ไม่ได้ นี่ตุยกันหมดเลยนะเนี่ย เสียงเหมือนเลื่อยเลยเนี่ย
ยัง จะได้เย็นแมนโตก็แบบเนี้ย
เอ้ยจะไป ตายแล้วตุยแน่ๆเลยเอ้ยหลบนี่แหละโอ้ยตอนนี้เรารอดนะคะเราหลบอยู่บันไดบ้านนะทุกคน
นี่ มีมันขึ้นบันไดได้จริงมันขึ้นบันไดได้
ใช่มันขึ้นบันไดได้ก็คือบ้านนี้ไม่ปลอดภัยนะทุกคนเราต้องไปหลบที่ใหม่
ภูเขาไฟฟูจิ
เฮ้ยมาแล้วมาอีกแล้วพี่ดี
น่าไฟ
ไม่ใช่อยู่ ภูเขาไม่น่ารอดนะ
โลดค่ะ
ลองดูนะทุกคนเราจะหลบอยู่บนภูเขาไฟฟูจิหรือเปล่า
แต่ผู้สาวก็เกมมามี
มันก็เห็นเราสิอยู่บนยอดเลยเนี่ย ลองดูสิ
ไม่ดู
มายังเนี่ย
ไม่ดูไม่ดู
ตอนนี้เรารอดนะเรายังไม่ตุยนะ เอ้าทำไมไม่ขึ้นยอดเขามันไม่อยากรู้ว่าถ้าหลบอยู่บนยอดเขาเราจะหลบได้ไหมทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้าเฮ้ยเหมือนเราเลยอ่ะส่งสีผมเหมือนกันเลยเนี่ยเฮ้ ใส่ไปทำผมร้านเดียวกันแน่เลยมืดแล้วมืดยังเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยนั่นไงนั่นไงพี่ดีไม่ต้องเลื่อนไป เอ้ยพี่นายมีสปริงด้วยเหรอดีอย่าลงไปสิขึ้นมาก่อน
จะไปรู้ฆาตกรคือใคร
ไม่เอาไม่ดูขึ้นมาก่อนมันไม่อยากรู้ว่าหลบอยู่บนเขามันจะรอดไหมนั่นไงฆาตกรมาแล้ว
ไม่ใช่ทำ
ตอนนี้เราหลบอยู่บนภูเขาสูงนะทุกคน
เฮ้ยเสียง
แล้วมันเหมือนได้ยินเสียงน้ำด้วยอะ ลงไปไม่น่ารอดนะพี่ดีนั่นไงนั่นไงนั่นไง เห็นแล้วโอ้โหรอดนะทุกคน ใช่ไหม
เราต้องไปซื้อของนะคะแบบนี้
นี่นะตัวอะไรวิ่งอยู่น่ะ
อาวินามีดัดปีนที่โดนเห็น
เฮ้ย มืดแล้วพี่ดีไปเลย
ว่าจะ ม่วงเด็ก
เฮ้ยทุกคนทำไมเป็นสีม่วงหมดเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ดูสิ อุ้ย เสียงอะไรอยู่ใกล้ๆเรา
สุด
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ใครต่อย เฮ้ย
เกิดอะไร
แสงไฟ แสงไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คือ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่มีอะไรค่ะเขาตีกัน ไม่มีฆาตกรค่ะไม่ฆาตกรมันมาแล้วใคร
เหรอ มาแล้ว
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
เห็นแล้วนี่ไง
อ๋อขึ้นมาข้างบนแล้วนี่ อ๋อมันคือเอเลี่ยนเหรอคะทุกคน
เห็นแล้วใช่ไหม
โอ้โหเราก็รอดอีกแล้วนะตอนนี้
รอดทุกตาเลย
ใช่แล้วนี่ตายกันสนั่นหวั่นไหวเลยเนี่ย
เอาลืม ไปเราต้องไปซื้อของ
แม ปนี้คนเล่นเยอะมากเลยทุกคน
ใช่
เฮ้ย
ฮะ
เกิดอะไร ดีเร็วๆรีบหนี ยังไปเก็บอีก ไม่เก็บแล้วหนีไปได้แล้วพี่ดีเอ้ยนั่นไงบอกแล้วว่าจะเจอ ขึ้นเลยขึ้นไป บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ที่นี่
คืออะไรอ่ะ
ว้าย
ขึ้นไปอีกไหม เราจะได้รู้ว่ามันคืออะไร เสียงเมื่อกี้แบบตกใจมากเลยทุกคน หลงเบาๆเฮ้ยทุกคน ตอนนี้ฆาตกรก็ออกมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเสียงพี่ดีพี่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปอย่าลงไป
แต่ว่ามันมีแต่อันที่โดด
อุ้ยเสียงอ่ะ อุ้ยเสียงแบบ เสียงน่ากลัวมากเลยทุกคน ซื้อ Robux อะไรตอนนี้ หลบตรงไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ดีหลบข้างบนไหมข้างบนตรงนั้นนี่ไหม นี่ก็เขาวิ่งไปแล้วนี่ นี่เฮ้ย เสียงน่ากลัวมาก เฮ้ยเราจะหลบทันไหมเนี่ยเฮ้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 ย อะไร อุ้ยอุ้ยมาแล้วโอ้โหเช้าโอ้โหเรารอดนะทุกคน
รอด
ตอนนี้เรารอดนะแบบนี้ก็จะเป็น
รอดเกือบ ป้า
แมปฆาตกรนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองมาเล่นได้นะคนเล่นเยอะมากเลยค่ะใช่ไหมพี่ดี
ใช่
คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ตุยเลยนะ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้ก็อย่าลืมมาเล่นได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง
โนดีเกมเมอร์ทีว
หนูดีเกมเมอร์ทีวีด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะ
ี บายบา
บ๊ายบาย
ย
อันยอง